กินเยอะแต่หุ่นดีมีจริง หลังจากเราปรับมากินโปรตีนวันละหนึ่งร้อยกรัมต่อกันได้สามเดือนแล้วผลลัพธ์ดีมากหุ่นลีนกระชับกว่าแต่ก่อนเยอะเลย
อืมอืม เพิ่งนึกออกว่ายังไม่เคยพาทุกคนไปเที่ยวบ้านฉันเลยนี่นาซึ่งเป็นร้านที่แบบพิกัดลับ pimwa เคยลงไปในทวิตเตอร์แล้วแบบแตกแตนเล็กน้อยนะคะ pimwa แฮชแท็กหิวตลอดเวลา always hungry นะคะเออรวมทั้งวันวันนี้โปรตีนจะได้อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้ากรัมนั่นเอง
คลิปนี้ pimwa จะมาอัปเดตว่า High Protein Diet ที่กินระยะยาวเนี่ยเป็นยังไง ช่วยเราในการปั้นหุ่นสวยยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to channel ของ pimwa นะคะ หลังจากที่คลิปที่แล้วไม่ใช่คลิปที่แล้วสิ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ เรากิน High Protein Diet มาครบ สาม เดือนแล้วนะคะ อันนี้ก็จะมาอัปเดตให้ดูนะว่าหลังจากกินมาครบ สาม เดือนเป็นยังไงบ้าง แล้วมันช่วยในการลดหุ่นของเราได้ยังไงบ้างนะคะสำหรับใครที่ไม่เคยดู อี พี หนึ่งนะ แนะนำให้ไปดูก่อนนะ จะได้เห็นภาพแล้วก็เข้าใจได้ถึง basic นะคะว่าการกิน High Protein เนี่ยมันคืออะไรนะ คลิปนั้น pimwa อธิบายไว้ละเอียดมากๆ ตอนนี้นะคะทุกคน pimwa ก็กิน High Protein Diet แบบเดิม แต่ว่าเปลี่ยนมานิดนึงก็คือพยายามทำให้มันแบบ flexible ขึ้นไม่ได้เคร่งขนาดเดิมแล้ว เพราะว่าอยากที่จะแบบเออไม่ได้เครียดกับมันมากนะคะทุกคนแล้วมันน่าจะดีต่อสุขภาพจิตเรามากขึ้นด้วยนะ เดี๋ยวคลิปนี้ pimwa ก็จะมา vlog ให้ดูเหมือนเดิมนะคะทุกคนว่าเรามีแบบว่าเออกินยังไงบ้างเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีแบบแจกสูตรเมนูแบบว่าที่เป็น high protein อะไรอย่างงี้ทุกคนจะได้สามารถที่จะเอาไปใช้แล้วก็ปรับในชีวิตประจำวันของตัวเองได้ มาอัปเดตกันนิดนึงทุกคนคือช่วงนี้ pimwa ปรับจากก่อนหน้านี้ใช่ไหมคลิปที่เราเรากินสองเท่าของน้ำหนักตัวใช่ไหมคะตอนนี้ก็ลดลงมาเป็นประมาณ หนึ่งจุดหก ตอนนี้น้ำหนัก pimwa เหวี่ยงระหว่างแบบ ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่อะไรเงี้ยก็จะกินอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ นะคะถึงประมาณแบบ เก้าสิบเจ็ด อะไรเงี้ยก็คือเกือบร้อยนั่นแหละแต่ว่าแล้วแต่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วแต่ช่วงนะคะ pimwa รู้สึกว่าพอปรับมาเป็นประมาณเนี้ยก็คือ happy ขึ้นแล้วก็พอเราลดปริมาณโปรตีนลงมานิดนึงอะทุกคนแล้ว pimwa มากิน carb เยอะขึ้นนิดนึงช่วงเนี้ยโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะแต่เอาเป็นว่ามันเพิ่มขึ้นนะรู้สึกว่ามันมีแรงในการเล่นค่อนข้างเยอะขึ้นนะคะแล้วก็รู้สึกว่ากินแบบนี้แล้วตัวเองแบบเอออาจจะมี space ให้ได้กินอะไรที่อยากกินมากขึ้นทำให้เครียดน้อยลงนะคะช่วงนี้ก็เลยรู้สึกว่าตัวเองตัวไม่ค่อยบวมแต่ว่าโปรตีนยังอยู่ในปริมาณที่มันแบบโอเคกับร่างกายเราอยู่รู้สึกว่า happy ขึ้นโดยที่กล้ามเนื้อไม่ได้เสียแบบหรือว่าหายไปอ่ะจริงๆแล้วอ่ะมันจะมีแบบว่ามาตรฐานที่ทาง ดับเบิลยู เอช โอ นะคะแบบ World Health Organization เขาแบบกำหนดไว้ว่าวันหนึ่งอ่ะคนเราอ่ะมันควรกินโปรตีนเท่าไหร่ให้เหมาะสมกับแบบเป้าหมายในการแบบว่าใช้ชีวิตแล้วก็การลดน้ำหนักของตัวเองอะไรเงี้ยเดี๋ยวพอจะขึ้นให้มันจอนะคะทุกคนทุกคนก็สามารถไปคำนวณดูได้ว่าแบบว่าเออสำหรับเป้าหมายของเราอ่ะเราควรจะกินโปรตีนอยู่ที่เท่าไหร่มาถึงตรงนี้ทุกคนก็น่าจะเห็นภาพแล้วว่าการกินโปรตีนเนี่ยมันสำคัญต่อการใช้ชีวิตของเรายังไงใช่ไหมวันนี้ pimwa ก็เลยมีตัวช่วยนะคะมาทำให้เรา hit protein goal ของเราได้ง่ายขึ้นก็คือตัวนี้นั่นเอง เป็นเมจิ high protein นะคะเป็นนมโปรตีนสูงพร้อมดื่มตัวนี้นะคะทุกคนหนึ่งขวดมีโปรตีนถึงยี่สิบแปดกรัมนะคะสูงมากๆแต่ว่าแคลต่ำเพียงแค่หนึ่งร้ ร้อยเจ็ดสิบ แคลเท่านั้น นอกจากนั้นนะคะ ทุกคนยังไม่เติมน้ำตาลทรายนะคะ ไขมันต่ำแล้วก็แคลเซียมสูงด้วย คือ zero สมชื่อเลยนะคะทุกคน นอกจากนั้นยังมีวิตามินที่สำคัญต่อการแบบซ่อมแซมกล้ามเนื้อของเรา เช่นวิตามิน บี สาม บี หก แล้วก็ บี สิบสอง อีกด้วยนะทุกคน ตัวนี้คือตัวที่ pimwa ชอบที่สุดแล้วทุกคน คือมันเป็นโปรตีนที่แบบกินง่ายนะคะ แล้วก็แบบรสชาติดีเหมือนกินแบบนมรสต่างๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเกิดใครรู้นะคะ ดูช่อง pimwa มานานๆก็จะรู้ว่าน้องคนนี้คือของโปรด pimwa เลย คือรสกล้วยนะคะ เหมือนกินนมกล้วยที่เกาหลีอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ล่าสุดนะทุกคนคือเขาออกอันใหม่มาด้วยนะคะ เป็นรสกาแฟ ซึ่งฉันชอบกินกาแฟมาก อันนี้ pimwa ลองไปในคลิปนี้นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าแบบนัวมาก รวมรสใหม่ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็มี ห้ารสด้วยกันแล้วนะคะ มีรสชาเขียวนะ รสจืด รสกาแฟ รสช็อกโกแลต แล้วก็รสกล้วยนั่นเองสำหรับคนที่สนใจนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ แล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศเลย มีท็อปโลตัสบิ๊กซีนะคะ สามารถหาสาขาใกล้ๆบ้านเราได้เลยนะ ฝากสปอนเซอร์ของวันนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ สามารถไปซื้อกันได้อุดหนุนกันได้นะคะ ทุกคน ไปดูกันว่า vlog ของเราวันนี้จะเป็นไง let's go
Good morning ทุกคน ช่วงนี้ตอนเช้า pimwa จะชอบกินเป็นอะไรที่มันดูเป็นแบบขนมนิดนึงนะคะ เช้านี้ก็เลยตัดสินใจทำโยเกิร์ต bowl นะคะ pimwa จะใช้กรีกโยเกิร์ตกลิ่นวานิลา อันนี้อร่อยมากทุกคน แล้วก็ใส่กล้วยนะคะ บลูเบอร์รี่ แล้วก็คอนเฟลก มี almond butter แล้วก็น้ำผึ้งราดด้วยนิดนึง คือแบบ perfect combination เลยทุกคนต้องไปลอง
ทาดาเสร็จแล้วนะคะทุกคน อันนี้มื้อแรกแคลมันจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยหกสิบ แหละประมาณอะแล้วก็จะได้โปรตีนอยู่ที่ประมาณ เจ็ด กรัมนะคะทุกคน ก็เยอะกว่าที่คิดนะ นี่เราก็ตักให้มันโดนทุกอย่างอะทุกคนฮึบ อืมอร่อยมาก เหมือนกินขนมเลยอะพวกพาเฟ่อร่อยอร่อยในร้านอาหารแพงๆอะอย่างนี้เลยทุกคน สมมติใครแบบอยากได้ pre workout ที่ดีนะคะ ก็ไปลองทำตามกันได้ pimwa ชอบกินมากช่วงนี้ ทุกคนก่อนไปยิมขอบ่นหน่อย คือเมื่อเช้ามีความนอยหนึ่งอย่างคือ ถ้าทุกคนดูช่อง pimwa มานานจะเห็นว่ามันมีต้นมอนสเตล่าหนึ่งที่มันเหมือนจะเป็นแบบ signature ช่องเลยมันอยู่มานานมากอะคือแบบเลี้ยงมาตลอดอย่างดีนะคะ ล่าสุดเมื่อเช้าไอ้ดาชินะคะแมวตัวใหม่ pimwa เนี่ยมันปีนขึ้นไปแล้วมันก็พังต้นมอนสเตล่าโครมลงมาแบบหักเสียใจมากคือมันอยู่มานานมากต้นนั้นแล้วคือมันหักแบบหักเลยที่แปลว่าหักลงมาทั้งต้นน่ะคิดว่ามันน่าจะตายแล้วแหละก็ <sighs> สงสัยจะต้องไปหาซื้อต้นไม้ใหม่แล้วทุกคน ฮัลโหลทุกคนอยู่ที่ยิมแล้วนะคะ ก็อัปเดตคร่าวๆก่อนละกัน ก่อนหน้านี้ pimwa กินแบบ high protein ประมาณแบบสามเดือนสี่เดือนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเท่าที่ทำคลิปมานะ ก็รู้สึกว่าตัวเองสามารถแบบยกได้หนักขึ้นอะไรอย่างงี้เล่นได้หนักขึ้นอ่ะทุกคน ก็ส่วนใหญ่เวลาเล่นกับพี่เทรนเนอร์นะคะ ก็จะเล่นค่อนข้างเป็นแบบกล้ามเนื้อมัดใหญ่แล้วก็เล่นหนักนะ แต่เนื่องจากว่าปกติแล้วที่เล่นกับเทรนเนอร์จะแบบเล่นหนักแล้วใช่ไหมวันนี้ก็เลยอยากจะมาแบบ work อะไรที่มันเป็นแบบกล้ามเนื้อมัดเล็กแล้วก็ core body อะไรอย่างงี้ มันจะได้แบบ balance balance กันไปนะคะ วันนี้ก็เลยทำโปรแกรมเนี่ยแบบจริงๆมันเป็นท่าที่ pimwa เคยทำทำอยู่แล้วอะทุกคนแต่ว่า pimwa ขี้เกียจคิดนะคะ ก็เลยไปหามาจาก Pinterest วันนี้มาฟิตเนสกับกรนะคะ
ยาฮู วันนี้มาเล่นขา
เออไอกรมาเล่นขา pimwa จะเล่นแบบว่า
มาเล่น deadlift
core body นะวันนี้ เสร็จแล้วทุกคนห้าเซตนะคะเมื่อกี้ เดี๋ยว pimwa ไป cardio ต่อเดินเอาน้อง fat ออกไปสักพุงซะหน่อย เดี๋ยวก่อนมันจะ deadlift ปะ
ใช่เดี๋ยวจะ deadlift
ใส่เข็มขัด option ต้องพร้อม เออ เอวยี่สิบสาม เสร็จแล้วทุกคนสดชื่นมากนะคะ ก็ได้ยืดได้อะไรด้วย สดชื่นแล้ว หิวตอนนี้หิวอีกแล้ว pimwa แฮชแท็กหิวตลอดเวลา always hungry นะคะ นี่ให้อวดหน่อย workout link มันปิดแล้ว รู้สึกภาคภูมิใจมากนะคะ วันนี้ก็ burn ไปอย่างงี้ ทั้งหมดที่ออกไปวันนี้ก็คือได้ประมาณ สองร้อยยี่สิบ แคลนะคะ วันนี้จะทำข้าวเที่ยงที่แบบว่าน่ากินมากทุกคน คือ pimwa inspire มาจากแบบพาสต้าที่เคยไปกินสักร้านหนึ่งที่แบบดูจะ fine dining หน่อยนะคะ แต่ว่าประเด็นคือไปเจอแบบว่า item ใหม่ๆ ที่สามารถเพิ่มโปรตีนให้เราได้ แล้วก็แบบน่ากินมากๆ เดี๋ยวลองไปดูว่าคืออะไร ทุกคนตอนนี้กำลังจะไปซื้อของทำกับข้าวนะคะพอดีซื้อของขาดเมื่อวานนะเดี๋ยวไปซื้อของมาทำข้าวเที่ยงกัน ก็เมื่อกี้ไปแวะเซเว่นมานะคะ แล้วก็ซื้อโปรตีนมาแล้วอันใหม่ที่มันออกใหม่อะทุกคน อันนี้คือรสกาแฟนั่นเองนะคะ เป็นเมจิ high protein รสกาแฟอย่างที่บอก ก่อนหน้านี้ pimwa ชอบกินรสกล้วยมากทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ารสเนี้ยมันจะแบบเอาชนะและ top รสกล้วยที่ pimwa ชอบกินมากๆได้ไหมแล้วก็จริงๆแล้วอะช่วงเนี้ยพยายามแบบว่าพกโปรตีนหรือว่าเอิ่มซื้อโปรตีนกินหลังจากที่ออกกำลังกาย เพราะว่าไปอ่านข้อมูลมาเขาบอกว่ามันจะมีอะไรที่เรียกว่า anabolic window นะคะ ซึ่งเขาก็ยังมี research กันอยู่ แต่ว่า pimwa ไปอ่านมาเขาบอกว่าสมมติว่าเรากินโปรตีนหลังจากที่เราออกกำลังกายประมาณแบบ สามสิบถึงหกสิบ นาทีอะไรเงี้ย มันจะสามารถดึงตัวโปรตีนเนี่ยมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดเท่าที่มันทำได้อะไรเงี้ย เออ แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกแบบว่าหาไม่ได้อะไรเงี้ย เว้นได้แหละ แต่ว่าอันนี้เราทดลองเป็นการทดลองของเราในช่วงนี้นะคะ ก็เลยเออลองทำดู ทุกคน มันกลิ่นเหมือนแบบลูกอมรสกาแฟเคยกินปะ New favorite นะคะของ pimwa อร่อยกว่ากล้วยอีกอ่ะ มันเหมือนลูกอมกาแฟจริงๆนะเนี่ย pimwa มันนัวนัวมันไม่ได้แบบหวานมากแบบหวานอย่างเงี้ย แต่ว่ามันออกแนวแบบกลมกล่อมกลมกล่อมหน่อยมีความแบบมันๆของนมกับแบบว่ากาแฟอะไรเงี้ย อืมโปรตีนนี้ ยี่สิบแปด กรัมนะคะ add กับเมื่อเช้า เจ็ด กรัมก็เป็น สามสิบห้า
เข้าสู่มื้อที่น่าตื่นเต้นอีกหนึ่งมื้อนะคะทุกคน อันนี้เป็นพาสต้าเส้นเต้าหู้ไก่กรอบ pimwa ภูมิใจนำเสนอมาก เพราะว่าไปสรรหาเส้นเต้าหู้ทูบูมยอนของเกาหลีมานะคะ จริงๆมันก็แอบแพงนิดนึงแหละแบบกล่องละเก้าสิบบาทอะไรเงี้ย แต่ว่าอยากลองเพื่อคลิปนี้โดยเฉพาะเลย มันแคลต่ำแล้วก็โปรตีนสูง carb น้อยกว่าที่ pimwa คิดนะทุกคน ก็คือสามารถที่จะใส่ไปแทนเส้นปกติได้นะคะ รู้สึกว่าเออสารอาหารมันได้แล้วก็ได้โปรตีนด้วย ทำง่ายด้วยทุกคน เราก็จะเอาไก่นะคะ ไปใส่เกลือแล้วก็เข้า air fryer ก่อน หลังจากนั้นเราก็มาทำซอสกัน ซึ่งมันมันง่ายมาก มันมีกระเทียมแล้วก็ใส่มะเขือเทศเข้าไปนะคะ แต่ว่าตัวหลักของวันนี้เลยคือเราต้องใส่พริกหยวกเข้าไปด้วยทุกคนมันจะว้าวมากนะคะ
เดี๋ยวเราจะเอาฝาดองกี้ในตำนานนะคะแฝะไว้ก่อน เดี๋ยวจะทำให้มะเขือเทศกับพริกหยวกมันนิ่ม พอมันเริ่มนิ่มนะคะทุกคน เราก็จะเอาก้นของแก้วอะไรก็ได้บี้ลงไป
เสร็จปุ๊บก็ใส่ปรุงปรุงนะคะทุกคน เสร็จปุ๊บเราก็เอาเส้นไปคลุกแล้วก็เอาไก่มาใส่แล้วก็เอาบรอกโคลีมาเสิร์ฟ เสร็จแล้วง่ายมากไม่ถึงสิบนาที
โอเคทุกคนมาชิมกันอยากรู้มากว่าอีเส้นเต้าหู้มันจะเป็นยังไงนะปึ๊บ อุ้ยเหมือนไอ้นี่เลยอะชีสแบบมอสซาเรลล่าชีสอะ อืมอร่อยทุกคนมัน work ตรงไหนรู้ปะมัน work ตรงที่มาใส่พริกหยวกแหละพริกเข้าไปอะมันเลยแบบเผ็ด อืมเส้นเต้าหู้มันเหมือนกินแบบมันค่อนข้างสากๆหน่อยอะทุกคนคือมันไม่ได้ไม่อร่อยนะแต่ว่ามันจะไม่ได้เป็น texture เหมือนเส้นขนาดนั้น pimwa มันเหมือนแบบว่ามันเหมือนเต้าหู้แบบโปรตีนเกษตรเบาๆแต่ว่ารสชาติมันออกชีสๆอะเหมือนกินมอสซาเรลล่าที่แบบเหนียวๆหน่อยอะ อืมคนไก่กับซอสนี่คือแบบชนะเลิศอร่อยมากอะดูดิไก่มันแบบจูซี่มากแล้วซอสมันเผ็ดๆอะพอมันกินด้วยกันแบบนี้แล้วมันไม่เลี่ยนเลยทุกคนอร่อยมาก อันนี้โปรตีนอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดหนึ่ง นะคะทุกคนถ้าเกิดบวกกับเมื่อเช้าอ่ะได้แปดสิบแล้วอ่ะอีกแค่ไม่กี่เองแหละยี่สิบอะไรเงี้ยพรุ่งนี้ไม่แน่ใจทำอะไรเดี๋ยวค่อยมาคิดตอนเย็นละกันแต่ว่าเดี๋ยวนี้ขอตัวกินแล้วไปทำงานก่อน
ในส่วนของข้าวเย็นนะคะ ตอนแรก pimwa ว่าจะทำ egg drop soup แต่ว่ามันออกมาเหมือนข้าวต้มมากกว่าทุกคน คือแบบเคยเห็นปะที่เขากินโจ๊กไข่ขาวกันตอนเช้าอะหน้าตามันเป็นอย่างนั้นเลย คือเราจะเอาไข่ขาวนะคะ ทุกคนเข้าไป drop ในซุป ก็คือใช้แบบว่าซุปดาชิสต็อกที่ pimwa ชอบชอบกินนะทุกคนลงไปก่อนนะคะ ทุกคนเป็นตัวปรุงใส่เกลือใส่อะไรนิดๆหน่อยๆแล้วก็เราก็ใส่ไข่ลงไปคนๆๆๆแบบนี้นะคะ แล้วก็แล้วก็จากที่ตอนแรกจะแบบว่าเอาข้าวกินข้างนอกแยกๆรู้สึกขี้เกียจก็เลยโยนมันลงไปผสมกันนะคะ มันก็เลยเหมือนออกมาเป็นเหมือนโจ๊กไข่ขาวใส่ข้าวกล้องอะไรอย่างงี้มากกว่า ใครจะใส่ผักอย่างอื่นก็ได้แต่ว่า pimwa อยากกินสาหร่ายมากวันนี้ก็เลยใส่เป็นสาหร่ายเข้าไป เห็นหน้าตาแบบนี้แต่มันอร่อยและอิ่มมากนะทุกคนต้องไปลองกินใครแบบเป็นสายโหยๆบ่อยๆตอนกลางคืนนะควรลองอย่างแรงเลยซุปมันทำให้อิ่มมาก
อืมอร่อยมากทุกคนเหมือนแบบพวกซุปตามร้านอาหารญี่ปุ่นนะก็มีความแบบว่าหอมๆอืมอันนี้นะคะทั้งชามอะโปรตีนต้องยี่สิบเจ็ดกรัมนะทุกคนเพราะว่าโปรตีนอะมันได้จากทั้งข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วก็ไข่ด้วยนะคะเอ่อรวมทั้งวันวันนี้โปรตีนจะได้อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้ากรัมนั่นเองเก่งมากถึงร้อยแบบรวดเร็วนะคะ mission วันนี้ก็ accomplish แล้วทุกคนเย้ พรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวมีจะต้องไปเอาของที่บ้านที่นครปฐมเล็กน้อยก็เลยว่าจะพาเที่ยวเลยเพราะว่ายังไม่เคยพาทุกคนเที่ยวบ้าน pimwa เลยนะคะที่นครปฐมนะมีร้านซูชิร้านหนึ่งอะที่แบบอยากไปกินมากทุกคนช่วงนี้แบบโหยหาปลาดิบนะคะเดี๋ยวจะพาไปกินปลาดิบตอนเย็นซึ่งเป็นร้านที่แบบพิกัดลับ pimwa เคยลงไปในทวิตเตอร์แล้วแบบแตกแตนเล็กน้อยนะคะเดี๋ยวจะพาไปกินพรุ่งนี้ Day ทูนะคะทุกคน breakfast pimwa จะไปนครปฐมวันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันแล้วก็จริงๆไม่เชิงไปเที่ยวหรอกไปเอาของนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะกิน breakfast กันก่อนตื่นมาวันนี้หิวมากเดี๋ยวจะกินอะไรที่ high protein นิดนึงนะคะแต่ว่าเป็นของหวานเพราะว่าจริงๆแล้ววันที่ pimwa ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายทุกคนหรือวันไหนที่แบบไม่ได้มีเวลาว่างไปออกกำลังกายจะกินโปรตีนตั้งแต่เช้าเลยเพราะว่ามันจะช่วยให้อยู่ท้องนะคะทุกคนการที่เรากินแบบโปรตีนเข้าไปเยอะๆตอนเช้าเนี่ยมันเป็นการที่แบบทำให้เรารู้สึกแบบอิ่มแล้วก็ไม่ได้โหยตลอดทั้งวันนะวันนี้จะกินกับ Weet-Bix ของโปรด pimwa กินตลอดเลยทุกวันตลอดสองอันมันร้อยแคลเองแล้วมันก็ค่อนข้างแบบมีไฟเบอร์สุขภาพดีนะคะนี่เป็นงี้อาหารมื้อเช้าแบบนี้คือ pimwa ชอบมากเพราะว่ามันกินไปแล้วมันจะมีแบบแรงทั้งวันเลยทุกคนคือมันมีทั้งโปรตีนแล้วก็คาร์โบไฮเดรตเน้นๆนะคะสามารถทำให้เรามีแรงได้เอ ออุ้ยสวยงาม นี่ทุกคนเนื้อมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ มันจะกรอบๆ แต่ว่าพอเราบี้บี้บี้ไปเรื่อยๆมันจะเหมือนโจ๊กอะมันเหมือนกินแบบ oatmeal ตอนเช้าอะไรเงี้ย pimwa จะใส่นมเข้าไปทีละนิดทีละนิดนะทุกคน เพราะว่าเออเดี๋ยวมันเละเกินนะคะ อืม กินกับอันกาแฟแล้ว work มากเหมือนกินขนมเลย เดี๋ยวpimwa จะกินนี้เป็นอาหารเช้านะคะทุกคน แล้วก็โปรตีนที่เหลือเดี๋ยวจะดื่มให้หมดด้วยจะได้ได้โปรตีนพอดี ถ้าเกิดรวม Weet-Bix กับอันนี้โปรตีนของมื้อนี้จะได้อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดแปด เลยนะทุกคนเลิศมาก
วันนี้อยากกินอะไรที่มันแบบว่า easy easy นิดนึง quick grab and go นะคะ ก็เลยทำ wrap นั่นเอง ซึ่งตัดสินใจกันไม่ได้ก็เลยแบบว่าทำสองไส้เลยนะคะ เพราะว่าก่อนอยากกินอันที่เป็นไก่ pimwa อยากกินอันที่มันเป็นทูน่านะ เราก็จะทำทั้งสองอันเลย อันที่เป็นทูน่าเราก็จะหมักหมักหมักทิ้งไว้ก่อนนะทุกคน มันไม่มีอะไรเลยอะมันมีแบบว่าทูน่ามายองเนสแล้วก็เกลือ ส่วนอันที่เป็นไก่นะคะ อันนี้เราจะทำแบบไม่แน่ใจว่ามันจะแบบออกว่าเม็กซิกันได้ไหมอะมันจะเป็น feel feel นั้นมากกว่า ส่วนผสมมันอาจจะดูเยอะนิดนึงนะทุกคน แต่ว่าเอาจริงๆอะมันทำง่ายมาก มันแค่เอาเครื่องเทศลงไปผัดนะคะ แล้วก็เอาไก่ลงไปผัดแล้วเราก็แค่ปรุงแค่นี้เอง
เริ่มปรุงนะคะทุกคน เกลือก่อนพริกไทยดำ cayenne pepper นะคะ อันนี้มันจะเผ็ดๆหน่อยทุกคนก็ใครชอบเผ็ดก็ใส่เข้าไปเยอะๆ smoked paprika นะคะ อันนี้มันจะกลิ่นแบบให้กลิ่นเหมือนเวลาเรากินบาร์บีคิวอะ
แล้วก็หลังจากนั้นเราสามารถที่จะเอาแบบว่า bell pepper พริกหยวกของเราเนี่ยมาผัดในซอสเดียวกันได้เหมือนกันนะคะทุกคน หลังจากนั้นก็เอาทุกอย่างนะคะทุกคนห่อเข้าไปใน wrap ซึ่งอันเนี้ยpimwa ใช้เป็น low carb wrap proudly present มากนะ เพราะว่ามัน carb ต่ำกว่าอันอื่นเยอะนะคะทุกคน แล้วก็แคลน้อยกว่าด้วย แถมมีโปรตีนอีกทุกคนเจ๋งมาก
เสร็จแล้วสองอันนะคะทุกคน เรื่องของเรื่องคือ pimwa ไปเช็คในตู้เมื่อกี้แล้วมันไม่มีฟอยล์แล้วอ่ะ มันหมด มันไม่สามารถห่อไปกินในรถได้นะคะทุกคน ก็เลยเดี๋ยวจะรีบๆกินให้เสร็จตอนนี้ก่อนแล้วก็ค่อยออกไป ขอชิมของกรก่อนละกันนะ เนื่องจากว่าน่ากินมาก เนี่ยปัญหาของคนทั้งโลกนะคะ คือเวลาเราทำเสร็จปุ๊บ เราก็จะมีในหัวว่าเราอยากกินอะไร แต่พอของแฟนออกมาปุ๊บของแฟนก็จะน่ากินกว่าของเรา เราก็จะต้องแย่ง อืม อืม อร่อยมาก
เราบอกแล้วว่าสูตรเราอร่อยกว่า
น่า อืม อันนี้ก็อร่อย อืม รสชาติที่อยากกินวันนี้ เปลี่ยนใจแล้ว กินของตัวเองนี่แหละ <laughs> พอมันมีพริกหยวกแบบเนี้ย แล้วมันทำให้มี texture ทุกคน มันเลยแบบกัดเข้าไปแล้วรู้สึก crunchy สดชื่นอะไรเงี้ย มันทำให้อาหารที่แบบปกติมันควรจะแห้งมากอะ มันแบบมีความ juicy นะคะ อร่อย เดี๋ยวเรากินอันนี้นะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราไปแต่งตัวไปนครปฐมกัน ตื่นเต้นมาก เพราะว่าเพิ่งนึกออกว่ายังไม่เคยพาทุกคนไปเที่ยวบ้านฉันเลยนี่นา เออ pimwa มีบ้านอยู่นครปฐมนะคะทุกคน ก็เอ่อมื้อนี้กับมื้อเช้ารวมกันนะคะ ตอนนี้โปรตีนได้ หกสิบหก กรัมแล้ว เยี่ยมยอด แปลงร่างแล้วนะคะทุกคน อย่างที่เขาว่ากันว่าถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราไม่สวยให้แต่งหน้าก่อน <laughs> ตอนนี้พร้อมจะออกไปเที่ยวเล่นแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอิ่มแวะเข้าบ้านไปทำธุระเล็กน้อย แล้วก็เดี๋ยวเราไปคาเฟ่กัน ฮัลโหล ถึงนครปฐมแล้วนะคะทุกคนมาแวะคาเฟ่เพราะว่าง่วงมากแล้วก็เริ่มหิวเล็กน้อย มาคาเฟ่ชื่อหยวนเป่านะคะ จริง pimwa แบบว่าอยู่นครปฐมมานานมากแต่ว่าไม่เคยเห็นอันนี้เลยอะน่าจะแบบเปิดใหม่อะไรอย่างงี้มั้งเป็นคาเฟ่ค่ะเป็นคาเฟ่ชิคๆที่แบบว่ามันจะออกแบบจีนๆหน่อยอะไรอย่างงี้เห็นว่ามีแบบพวกเกี๊ยวนะคะแล้วก็กาแฟชาอะไรอร่อยมากเราไปลองกันทุกคน อันนี้ก่อนสั่งแบบที่มันเป็นแบบเผ็ดๆมา spicy อืมอร่อยมากเลยเผ็ดมากทุกคนพี่ว่าไม่ได้คิดว่าจะเผ็ดขนาดนี้เหมือนข้างในเป็นปลาหมึกหรืออะไรสักอย่างปะอืมหมูเด้งกับกุ้งเลยปะอืมกาแฟก็โอเคนะคั่วกลางหอมๆดีไม่ได้เปรี้ยวมากทุกคนเมื่อกี้เออออกมาจากคาเฟ่เรากินเกี๊ยวไปหนึ่งชิ้นนะคะกำลังคิดว่าต้องใส่ว่าอะไรอ่ะหมูเด้งเหรอเกี๊ยวหมูทุกคน pimwa ไปหามามันได้มีเป็น pork dumpling นะคะกะกะเอาแล้วกันนะก็ชิ้นละหกสิบเจ็ดแคลได้โปรตีนทั้งสามจุดหกจะโมเมสจะใส่ไปเลยเย้ <laughs> ทุกคน pimwa มาบ้านที่นครปฐมนะคะอันนี้คือบ้านที่ย่าอยู่นั่นเองก็แป๊บนึงนะย่าเต็มเลยอ่ะขอจัดการชีวิตโอ๊ยทุกคนถึงบ้านแล้วทำไมเดือนนี้มีปัญหากับการที่หมาใส่โคลนเดินชนเนี่ยวะขาเจ็บไม่ได้อาบน้ำสองอาทิตย์ bye bye <laughs> เดี๋ยวหนูมาหาบ่อยๆเอาเอาอาหารมาฝาก <laughs> แล้วก็เดี๋ยวไปทำงานค่ะคุณย่า
ไปทำงานเลย
ใช่ใช่ทุกคนนี่คือห้องที่ pimwa อยู่ตอนเด็กๆนะคะกับ <laughs> นี่คือของฉันเองอะทั้งหมดนี้แหละขนมาจากคอนโดนะคะแล้วก็มีตั้งแต่ตอนสมัยอยู่อีกบ้านหนึ่งด้วยเหมือนกันแต่ว่าโดนน้องยึดห้องทุกคนถ้าเกิดจำได้นะคะอันนี้มันคือจะเป็นโต๊ะที่ตอนที่เราอยู่คอนโดนะคะแต่ว่าตอนนี้มีไม้สักเพื่อจับคู่กัน <laughs> ก็เป็นการผสมผสานนะคะระหว่าง
เกาหลี
<laughs> ระหว่างเกาหลีกับความไทยทาดาทุกคนน่ารักไว้ตอนแรกมาหยิบของตัวเองนะคะสักพักก็คือมาขโมยเสื้อแม่ <laughs> ก็คือเดี๋ยวนี้เขาฮิตแบบวินเทจแฟรี่ วาย ทู เค อะไรกันใช่ไหมไม่ต้องไปหาที่ตึกแดงนะคะมาบ้านก็คือ pimwa สามารถได้เสื้อ วาย ทู เค กลับบ้านเต็มไปหมดทุกคนดูดิที่เขาฮิตๆกันเดี๋ยวนี้ก็คือแม่ฉันมีเป็นร้อยบอกเลยได้ของที่ต้องการแล้วเดี๋ยวเราไปกินซูชิกันทุกคนเย้ทุกคน introducing เกาลัดนะคะเกาลัดเกาลัดก่อนหน้านี้มันเป็นหมาตัวจิ๋วๆที่แบบหลุดมาตอนนี้คือแบบตัวเบ้อเร่อเลยทุกคน
ซนมาก
<laughs> ถึงแล้วทุกคนซูชิยานะคะร้านซูชิโปรด pimwa ที่นครปฐมคือกินมาตั้งแต่ร้านมันยังไม่มีแบบหน้าร้านเนี่ย <laughs> ทุกคนคือแบบตอนนี้คือเขาแบบ renovate ข้างหน้าสวยงามนะคะเข้าไปกินกันอยู่ในร้านแล้วทุกคนแอบพูดบอกนิดนึงเพราะว่าเกรงใจคนอื่นเล็กน้อย <laughs> เออ pimwa ชอบร้านนี้มากเพราะว่าปลาสดมากทุกคนเหมือนกินแบบพวกแบบโอมาคาเสะในเมืองอะไรเงี้ยก็จะมีแบบเป็นคำๆอย่างนี้นะคะซึ่งราคาแบบรับได้อะคือถ้าไปกินในห้างอะมันก็จะแบบตกคำละแบบสามสี่ร้อยอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะอันนี้คือแบบชูโทโร่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทพี่เจ้าของร้านอะเขาแบบเหมือนไป source ปลามาจากตลาดปลาที่ญี่ปุ่นเลยนะทุกคนคือแบบเขาเลือกเองแล้วที่สำคัญคือเหล้ายูสุร้านนี้อร่อยมากแต่ว่าวันนี้อาจจะไม่ได้กินเพราะว่าขับรถนะคะ ทุกคนดูดิ สดมากแบบบุดุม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 นี่มีมาอีกจานหนึ่งแล้วนะคะอันนี้น่ากินมากพ่อ pimwa บอกว่าเอ็นกาวะร้านนี้อร่อยมากเดี๋ยวเรามาลองโฮเทสก่อนนะโฮเทส โอ้ my god วันนี้โฮตาเตะอร่อยมากบอลเอาเดี๋ยวนี้ไป
มา
ใจ
อืมสดมากเนียนมากระดับที่กินที่ญี่ปุ่นจริงๆเลยดี
มันครีมมี่มากอะ
มันครีมมี่มากใช่คุ้มเงินมาก
เหมือนเขา burn ไฟด้วยนิดนึงแล้วมันมีกลิ่น burn ไฟหอมๆอร่อยมากอะทุกคนมาแล้วนะคะอันนี้คือสิ่งที่ pimwa ชอบมากินที่สุดในร้านนี้มีชูโทโร่ซึ่ง pimwa บอกเลยนะว่าชูโทโร่ร้านนี้โคตรอร่อยเลยนะคะแล้วก็วันนี้โชคดีมากก็คือมาปุ๊บพี่เขามีโอโทโร่พอดีพี่เขาก็เลยแถมมาให้นะคะหนึ่งคำ <laughs> เย้มีความสุขคือบ้าน pimwa มากินร้านนี้บ่อยมากทุกคนจะแบบสนิทกับพี่เจ้าของเขาก็เลยชอบแถมให้นะคะเอาชูโทโร่ก่อนนะ ชุ่ม ทุกคนชูโทโร่อร่อยมาก <laughs> มันน่าจะเป็นหนึ่งในปลาโปรด pimwa แล้วนะจุดนี้
แบบไม่มันเกิน
อืมมันไม่มันเกินนะคะมันละลายไปในปากแต่มันยังมีแบบรสชาติความเป็นปลาอยู่อยากกินอันเนี้ยมาชิมอันนี้กัน
โทโร่
โอโทโร่ อร่อยมากขอตัวไปกินข้าวเย็นก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังนะคะร้านนี้คือแบบ the best ทุกคนถ้าเกิดใครมานครปฐมต้องมานะคะ เอทุกคนอิ่มแบบจะตายนะคะตอนนี้คือซัดกันหมดภายในแบบไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอะหิวมากปอบลงทั้งมือเนี้ยโปรตีนประมาณห้าสิบเลยทุกคนคือปลาดิบอะมันโปรตีนเยอะกว่าที่ทุกคนคิดเว้ยมันเป็นสิ่งที่ pimwa ชอบกินมากนะคะตอนแบบลดน้ำหนักเพราะว่านอกจากที่มันจะแบบว่าโปรตีนเยอะแล้วใช่ไหมจริงๆแล้วพวกอย่างแซลมอนอย่างเงี้ยมันมี amino acid นะคะทุกคนที่จะช่วยให้กล้ามเนื้อของเรามันฟื้นฟูใช่ไหมมันมีครบเลยแบบเก้าชนิดอะทุกคนซึ่งจริงๆแล้วมันช่วยให้กล้ามเนื้อของเรามันแบบ recover ดีนะคะถ้าเกิดใครแบบเบื่อมากไม่อยากกินไก่อีกแล้วอะไรเงี้ยลองหันมากินพวกปลาดิบอย่างเงี้ยมันก็คือเลิศเหมือนกันวันนี้บวกกันได้ร้อยยี่สิบกรัมแล้วอะคือแบบภูมิใจในตัวเองมากนะคะแต่ว่ามื้อนี้ก็คืออาจจะเป็นมื้อที่ไม่ค่อยได้กินบ่อยนะคะที่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ถ่ายคลิปก็คงไม่ได้ว่ากินตัดเต็มขนาดนี้ ถือว่าเพื่อทุกคนเออให้ถึงตัวอย่าง เดี๋ยวกินเสร็จกลับกรุงเทพกันทุกคน go go
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะได้ tips and tricks ดีๆนะคะ ในการกิน high protein กันไป ใครทำเมนูไหนตาม pimwa ก็อย่าลืมแท็กมาใน Instagram Facebook Twitter ด้วยนะทุกคน เดี๋ยว pimwa ไป repost นะคะ ช่วงนี้ pimwa ปรับมากินแบบนี้แล้ว happy ขึ้นมากๆเลยหวังว่าทุกคนจะเอาไปปรับใช้กับชีวิตตัวเองได้กันนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ pimwa ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย.